ที่ใหญ่ ที่รักที่เลี้ยง มีเป็นแบบไม่เหมาะสม จนกลายเป็นกรรม ผูกพัน ร่วมกันมา ทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นระยะเวลา อันยาวนาน จนกลายเป็นเงื่อนปม แห่งผลกรรม วิบากทั้งหลาย เกิดทุกขเวทนา เกิดความเดือดร้อน ทั้งทางกาย ทางใจ ทั้งที่ตนเอง และบุคคลอื่นกลายเป็นปัญหารวมกับสรรพสัตว์ ในวัฏสงสารและกลายเป็นปัญหา ในสัมมาอาชีพ ให้องค์มหาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องลำบาก ในการแก้ไข คลี่คลายเงื่อนปมแห่งกรรมทั้งหลายข้าพเจ้าบอกชื่อนามคุณ ไปแล้ว ทั้งหลายน้อมกราบขอขมากรรม ในธูป16 ดอกนี้ ในเหตุแห่งกรรม ทั้งหลายที่เริ่มต้น จากการหลงตั้งเอา ปรารถนาเอา ในทุกสิ่ง ในทุกอย่างในทุกเรื่อง ขอน้อมกราบ ขมากรรมอย่างหมดจิตหมดใจ ในทุกเรื่องทุกกรณีตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ขอองค์มหาบารมี แห่งองค์พุทธะ มหาพุทธะ ทั้งหมดทั้งมวล ญาณทิพย์ทั้งหลาย ญาณนอกญาณใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้บูชา จงโปรดเป็นประธาน ยกโทษอโหสิกรรม ทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลายในทุกหมู่ ทุกเราถึงลูกถึงหลาน ถึงคนในครอบครัว ถึงสังขารกายหยาบ ทุกชั้นทุกภูมิ ในสัมมาอาชีพก็ดี
ในสัมมาอาชีพก็ดี
นับตั้งแต่บัดนี้ ขอขมากรรม ตั้งแต่ อเวจี มหานรก จนถึงพรหมโลก ทั้งหลายในเขตแดนพิเศษ แห่งการใช้กรรม ทั้งหลาย ในทุกๆเขตแดน ขอให้กรรมทั้งหลาย ที่ยังปิดกั้น ปิดบัง สัมมาอาชีพ โชคลาภ ความสำเร็จ ของข้าพเจ้า ขอครูส่งครูบาอาจารย์
ขอสู่ทรงครูบาอาจารย์เข้านิโรธ
เข้านิโรธ ปลดเปลื้องกรรม
ปลดเปลื้องกรรม
ปลดปล่อยกรรม
ปลดปล่อยกรรม
ด้วยสัจธรรม
ด้วยสัจธรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
จึงเป็นอโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ตลอดกาล
ตลอดกาล
นานเทินอโหสิ อโหสิ อโหสิ และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอให้
ขอให้
อโหสิกรรม ต่อทุกๆคน
อโหสิกรรม
ได้พบ ได้เห็นได้เจอได้สัมผัสได้แตะ ได้ต้องได้เลี้ยงได้ดูกันมาได้รัก ได้ห่วงได้ใย ทุกท่าน ทุกคน และทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ที่เคยร่วงเกิน และเบียดเบียน ข้าพเจ้า และขอกรรมทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้ ขอให้เป็น อโหสิกรรม ให้กันซึ่งกัน และกัน ทุกเมื่อทุกนามเทินขออโหสิ ขออโหสิขออโหสิ นะครับยาวหน่อยที่ตัดตอนที่ยานทิพย์ ขอแสงสว่าง เป็นตัวแทน ขอพระอัคคี จงมาบังเกิด ให้ข้าพเจ้า มีแสงสว่าง พุทธบูชา มหาเตโช ธรรมบูชา มหาปโน สังฆบูชา มหายโส ชานัง อัคคี บูชา ทานัง
เอาจุดเลยเหรอ
กุศล
ยังไม่จุดเลย
เจติยัง
บ้า ปู่ยังไม่ได้จุด
อารัง สัมมา สัมพุทโธ อุกาสะ
นี่เนี่ยดอกไม้เข้ามา
อุกาสะ ณบัดนี้ ขอโอกาส ให้ข้าพเจ้า หลุดพ้น
ก็ถือไว้
วิบากกรรม ขอแสงสว่าง จากอัคคี
ปู่ยังจุดไม่เสร็จ
ให้ข้าพเจ้า
ยัง
หมดทุกข์หมดโศก หมดเคราะห์ หมดกรรม วิบากกรรมอันใด ให้หมดไป ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ขอเทวดา ทั้งหลายเสด็จลงมา รับผ่านเข้ามา ของข้าพเจ้า ด้วยเถิด จุดนะครับ จุดแล้วก็เดี๋ยวไปปักตรงนู้นนะครับไปปักตรงนู้นนะ
วางจินดาวางต่ำๆ
วางถุงเท้าปู่ มาขอขมากรรมปู่ สิ่งที่ลูกได้เคย อะไรกับปู่ไว้
ก็ไม่เคยว่าปู่ก็ ไฟแช็กไฟแช็ก นี่ไฟแช็ก
สาธุสาธุสาธุ
ยืมเรามาขึ้นเถอะ
วิปติปฏิปาหายะสัมปสัมปติสิทธิยา สัมปทุกขวินาสายปริตังปูธมังครังสาธุวิปติปฏิปาหายะสัมปสัมปติสิทธิยา
ทำไมไปทำอย่างนั้นน่ะ
สัมปทยวินาสายปริตังปูธมังครัง สาธุวิปติปฏิปาหายะสัมปสัมปติสิทธิยา สัมปโรควินาสายปริตังปูธมังครังเอ่ย กาสะอุกาสะณธูป16 ดอกนี้ จงไปสัมผัสวรกายครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะขอเปิดถ้ำพ่อศิวะเพื่อเข้าวิปัสสนา เปิดบุญเปิดกุศลเปิดทรัพย์ให้แก่ลูกหลานและเข้านิโรธเพื่อให้ลูกหลานนั้นประสบแต่ความสุขตั้งแต่วันนี้ปี 63 ถึง 74 ให้บุคคลใดที่อยู่ณที่นี้จงสำเร็จสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเถิดเทวดามา สักเอ่ยสักเพ กาเมจรูเปคิริสิขระตะเปจันตะเควิมาเนทีเประเตจะคาเมตรุวนะขะเนเคหะวันทุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาทระทระวิสเมยันทะพระนาคาติทันตาสันเกยังมุนิวระวจนังสาโทเมสุนันตุ เมื่อจบสัพเพธรรมพจน์ตามบทบาททั้งคำอาจคำแปลแรอักษรขออัญเชิญจิตทิพย์ญาณทิพย์ขอวิงวอนขอเชิญมารับใบสีนาคาใบสีขมาเบื้องหน้าให้สำเร็จผลสีสีวันนี้วันดีวันที่ 21 อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวาจะขอขมามิหังข้าพเจ้าขอเทวดาเจ้าทั้งหลายมีผลหมากหลากไม้ให้ชื่นชม เจ้าขอพาลูกหลานขอพรให้สุขสมขอสิทธิรนบังเกิดมาณบัดนี้เทวดาเจ้าบังเกิดเถิดขอให้ประเสริฐเกิดมาอยู่แห่งหนใน ขอให้จิตทิพย์ญาณทิพย์รับธูปเทียนไวๆขอกินธูปวันธูปให้ถึงสิ่งที่ปรารถนาทุกประการตั้งจิตตั้งใจนะพุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
กลิ่นธูป
กลิ่นธูป
แสงธูป
แสงธูป
16 ดอกนี้
16 ดอกนี้
มัง
มัง
พุทธัง
พุทธัง
สัจจะวาจัง
สัจจะวาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
จงเป็นจริง
จงเป็นจริง
อิมัง
อิมัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สัจจะ
สัจจะ
วาจัง
วาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ขอแสงธูป
ขอแสงธูป
กลิ่นธูป
กลิ่นธูป
ขอพร
ขอพร
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
เป็นจริง
เป็นจริง
อิมัง
อิมัง
สังฆัง
สังฆัง
สัจจะ
สัจจะ
วาจัง
วาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ขอพรอันใด
ขอพรอันใด
ใน10 ข้อนี้
ใน10 ข้อนี้
สิ่งที่ครูบาอาจารย์
สิ่งที่ครูบาอาจารย์
พากล่าว
พากล่าว
พาขอ
พาขอ
ต่อหน้
ต่อหน้า
องค์มหาเทพ
มหาเทพ
ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จิตใด
จิตใด
ญาณใด
ญาณใด
ทิศใด
ทิศใด
โปรดเสด็จมา
องค์เสด็จมา
โปรดทาง
โปรด
ให้ลูกคนนี้
ให้ลูกคนนี้
ได้สำเร็จ
ได้สำเร็จ
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อธิษฐาน
อธิษฐาน
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ขอมีความสุข
ขอมีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ลูกขอสำเร็จ
ลูกขอสำเร็จ
ข้อที่สอง ขอให้ลูกคนนี้
ขอให้ลูกคนนี้
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บ
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ขอให้ลูกคนนี้
ขอให้ลูกคนนี้
มีอายุ
มีอายุ
ยืนยาว
ยืนยาว
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ขอลูกคนนี้
ขอให้ลูกคนนี้
อุดมด้วย
อุดมด้วย
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ธนาสถาน
ธนาสถาน
ลูกคนนี้
ลูกคนนี้
ขอข้อที่ห้า
ขอข้อที่ห้า
ให้ตัดวิบากกรรม
ให้ตัดวิบากกรรม
ทั้งในอดีต
ทั้งในอดีต
และปัจจุบัน
และปัจจุบัน
ลูกคนนี้
ลูกคนนี้
ขอข้อที่หก
ขอข้อที่หก
ขอปราศจาก
ขอปราศจาก
อุปสรรค
อุปสรรค
นานาประการ
นานาประการ
ในสัมมาชีพ
ในสัมมาชีพ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และในโชคลาภ
และในโชคลาภ
ในเมืองมนุษย์
ในเมืองมนุษย์
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ทันวัน
ทันวัน
ทันเดือน
ทันเดือน
ทันปี
ทันปี
ทันเวลา
ทันเวลา
ข้อที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ด
ลูกคนนี้
ลูกคนนี้
ขอปรารถนา
ขอปรารถนา
เป็นการ
เป็นการ
สร้างบุญกุศล
สร้างบุญกุศล
จะทำบุญตรงไหน
จะทำบุญตรงไหน
ทำทานตรงไหน
จะทำทานตรงไหน
ด้วยแรงกาย
ด้วยแรงกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
หรือด้วยทรัพย์
ด้วยทรัพย์
ขอเสริมสร้าง
ขอเสริมสร้าง
บารมีของตน
บารมีของตน
ให้สูงยิ่งขึ้นไป
ให้สูงยิ่งขึ้นไป
ข้อที่แปด
ข้อที่แปด
ลูกคนนี้
ลูกคนนี้
ปรารถนา
ปรารถนา
เต็มเปี่ยมไปด้วย
เป็นเปลี่ยนไปด้วย
คุณธรรม
คุณธรรม
ชาตินี้
ชาตินี้
ชาติหน้า
ชาติหน้า
ขอปัญญา
ขอปัญญา
จงบังเกิด
จงบังเกิด
ข้อที่เก้า
ข้อที่เก้า
ลูกคนนี้
ลูกคนนี้
ไม่ว่า
ไม่ว่า
จะอยู่ตรงไหน
จะอยู่ตรงไหน
ในโลกนี้
ในโลกนี้
ที่ตรงไหน
ที่ตรงไหน
ขอแคล้วคลาด
ขอแคล้วคลาด
จากอันตราย
ภัยอันตราย
ต่างๆนานา
ต่างนานา
จากภัยพิบัติ
จากภัยพิบัติ
จากคนก็ดี
จากคนก็ดี
จากสัตว์ก็ดี
จากสัตว์ก็ดี
จากเจ้ากรรมนายเวร
จากเจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเวรนายใช้
เจ้าเวรนายใช้
ก็ดี
เจ้าดี
ข้อที่ 10 เมื่อสิ้น
ข้อที่ 10 เมื่อสิ้น
อายุไข
อายุไข
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ลูกคนนี้
ลูกคนนี้
จะได้เข้าเฝ้า
จะได้เข้าเฝ้า
พระพุทธองค์
พระพุทธองค์
องค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระสัมมา
พระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมพุทธเจ้า
ขอสิ่งใดๆ
ขอสิ่งใดๆ
ที่ปรารถนา
ที่ปรารถนา
ขออาราธนา
ขอรัตนา
บารมี
บารมี
องค์พ่อศิวะ
องค์พ่อศิวะ
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปรารถนา
ขอปรารถนา
เปิดปัญญาธรรม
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 ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ด้วยกุศล
ด้วยกุศล
ผลบุญ
ผลบุญ
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
บารมี
บารมี
อิติปิโส
อิติปิโส
วิเสเสอิ
วิเสเสหิ
อิเสเส
วิเสเส
พุทธนาเมอิ
พุทธนาเมหิ
อิ มีนา
อิมินา
พุทธตังโสอิ
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธะ
พุทธะ
ปิติอิ
ปิติอิ
ขอหัวใจ
ขอหัวใจ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธ
จงมาอยู่เหนือกระหม่อม
เจ้า จงมาอยู่เหนือกระหม่อม
ขอแม่ธรณี
ขอแม่ธรณี
จงมาเป็นทิพยาน
จงมาเป็นทิพยาน
พุทธัง
พุทธัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
เปิดทรัพย์
เปิดทรัพย์
พระธรรมัง
พระธรรมัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
เปิดหัวใจ
เปิดหัวใจ
พระสังฆัง
พระสังฆัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
ให้ลูกสำเร็จ
ให้ลูกสำเร็จ
เป็นนะเปิดบุญ
ให้นักเปิดบุญ
โมเปิดบารมี
โมเปิดบารมี
พุทธเปิดวาสนา
พุทธเปิดวาสนา
ถาเปิดจิต
ตาเปิดจิต
ยะเปิดธรรมะ
ยาเปิดธรรมะ
โปรดเปิดให้ลูกคนนี้
โปรดเปิดให้ลูกคนนี้
เปิดการงานที่ดี
เปิดการงานที่ดี
เปิดโชคให้ได้
เปิดโชคให้ได้
เปิดลาภให้ดี
เปิดลาภให้ดี
เปิดให้คนอุปถัมภ์
เปิดให้คนอุปถัมภ์
เปิดสิ่งดีๆ
เปิดสิ่งดีๆ
ที่ลูกมีโอกาส
ให้ลูกมีโอกาส
มาช่วยลูกชาย
ให้มาช่วยลูกชาย
แม่ธรณี
ให้แม่ธรณี
คือหลวงปู่ขี้เถ้า
หลวงปู่ขี้เถ้า
ด้วยบารมี
ด้วยบารมี
พุทธเปิด
พุทธะเปิด
ธรรมะเปิด
ธรรมะเปิด
สังฆะเปิด
สังฆะเปิด
ขอเสียงอ้อนวอน
ขอเสียงอ้อนวอน
ของลูกคนนี้
ของลูกคนนี้
ให้ไปสัมผัส
ให้ไปสัมผัส
พระวรกาย
พระวรกาย
ให้กลิ่นธูป
ให้กลิ่นธูป
ไปสัมผัส
ไปสัมผัส
พระวรกาย
พระวรกาย
มหาเทพพ่อศิวะโปรดเชื่อมโยงบุญ
มหาเทพ พ่อศิวะ โปรดเชื่อมโยงบุญ
บุญบารมี
บุญบารมี
ที่ลูกศรัทธา
ที่ลูกศรัทธา
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดดวงชะตา
เปิดดวงชะตา
เปิดวาสนา
เปิดวาสนา
เปิดการงาน
เปิดการงาน
เปิดการเงิน
เปิดการเงิน
เปิดการทอง
เปิดการทอง
เปิดความเจริญรุ่งเรือง
เปิดความเจริญรุ่งเรือง
เปิดทานบารมี
เปิดทานบารมี
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอเมตตา
ขอเมตตา
มะอะอุ
มะอาอุ
นะมะอะอุ
นะมะอาอุ
โอม
โอม
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะโอม
โอม พิฆเนศ
พิฆเนศ
โอม
โอม
พันธกุมาร
พระกุมาร
โอมอุมา
โอมอุมา
โอมศิวะ
โอมศิวะ
โอมนารายณ์
โอมนารายณ์
โอมรัศมี
โอมรัศมี
โอมพระพรหม
โอมพระพรหม
โอมสรวดี
โอมศิวดี
โอมเทพทั้งหลาย
เปิดเทพทั้งหลาย
นามพัทธะ
มามาพัทธะ
จัพพกษะ
สาภกษะ
อสังวิสัลโล
ปาสังสิกโล
นัชชาดิติ
นาชาลิติ
เอหิเอหิ
เอหิเอหิ
มะมะมามา
มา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 
เอหิมามา
เอหิมามา
มาด้วยญาณบารมี
มาด้วยญาณบารมี
ของแต่ละองค์
ของแต่ละองค์
ยังภิกขเว
จากพิกเว
สีกตายะ
สิกตายะ
ยาหิกตายะ
กายกตายะ
วัตถุกตายะ
ยัตถุกตายะ
มาอุรุม
มาอุรุม
พันเต
พันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
มานิมามา
มามิมามา
นะมามิหัง
มามามิหัง
มาด้วย
มาด้วย
จิตมหาบารมี
จิตมหาบารมี
ญาณบารมี
ญาณบารมี
มาทั้ง8ทิศ มาทั้ง10ทิศ
มาทั้ง10ทิศ
ทิศบุรพาอาคเน
อาคเน
ทักษิณ
พระสิงห์
หรดี
หรดี
ปัจฉิม
ปัจฉิม
พายัพ
พายัพ
อุดร
อุดร
อีสาน
อีสาน
อากาศ
อากาศ
ปฐวีธาตุ
ปริธาตุ
ขอเปิดให้ลูก
ขอเปิดให้ลูก
งานมา
งานมา
เงินมี
เงินมี
ดีใจ
ดีใจ
หมดหนี้
หมดหนี้
มีทอง
มีทอง
อารามเหลือง
อารามเหลือง
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
เจริญสุข
เจริญสุข
อยู่ดีมีเงินนะ
อยู่ดีมีเงินนะ
เอาโชคกลับบ้าน
เอาโชคกลับบ้าน
เอาความสำเร็จกลับบ้าน
เอาความสำเร็จกลับบ้าน
คำอธิษฐานใดๆ
คำอธิษฐานใดๆ
ขอเป็นจริง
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 ลูกขอน้อม
ลูกขอน้อม
ส่งครูบาอาจารย์
ส่งครูบาอาจารย์
เข้านิโรธ
เข้านิโรธ
วิปัสสนา
วิปัสสนา
เพื่อเปิดดวง ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอประสิทธิราโภ
ขอประสิทธิลาโภ
ชโยนิจัง
ชัยโยนิจัง
วันทามิ
นาคามิ
สัพพทา
สัพพทา
สัพพโห
สัพพโห
ขอแสงสว่าง
ขอแสงสว่าง
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ให้ลูก
ให้ลูก
สำเร็จ
สำเร็จ
สำเร็จสำเร็จสาธุ
สำเร็จ สำเร็จ สาธุ
ปักนะครับเสร็จแล้วอ้วนพญานาค นะครับเสร็จแล้วปักธูป